เรียนท่านประธานที่เคารพผมศุทธสิทธิ์ พจน์ฐศักดิ์แม็กกี้ก้าวไกลนครราชสีมาเขตสามนะครับ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยได้มีการศึกษาเรื่องผลกระทบ จากการเปิดบ่อนคาสิโนอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยอย่างมากมายเลยครับแต่ก็ยังหาข้อสรุปข้อยุติไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการกันอย่างไรต่อไปนะครับ การพนันเป็นของคู่กันนะครับกับสังคมมนุษย์มนุษย์รู้จักสร้างการพนันเนี่ยให้เป็นกิจกรรมหรือเป็นสื่อสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจและมีการเล่นกันในเทศกาลสำคัญสำคัญงานศพงานประเพณีท้องถิ่นต่างๆสำหรับคนไทยเนี่ยก็มีการเล่นพนันมาตั้งแต่สมัยโบราณครับและเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตซึ่งสอดคล้องกับการประกอบอาชีพและวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่นชนไก่กัดปลาและพัฒนาเป็นหวยใต้ดินหรือแม้กระทั่งการพนันฟุตบอลการพนันมวย เนื่องจากรัฐบาล การพนันเนี่ยเป็นอาชญากรรมแต่ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายในตัวของมันเองการพนันจะก่อให้เกิดโทษก็ต่อเมื่อคนลุ่มหลงติดการพนันจนกลายเป็นคนขาดความรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัวและสังคมดังนั้นสังคมจึงตำหนิประณามว่าคนที่ติดการพนันเป็นคนไม่ดี เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายต่อการเล่นพนันว่าเป็นกิจกรรมที่ผิดกฎหมายจึงบัญญัติกฎหมายเพื่อลงโทษปราบปรามผู้ที่เกี่ยวข้องกับการพนันผู้ที่เล่นการพนัน เพราะเห็นว่าเป็นความผิดจึงออกกฎหมายบัญญัติว่าให้เป็นความผิดแต่ถ้ากฎหมายอนุญาตให้เล่นได้ ก็เล่นได้ ดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับที่รัฐต่างๆในโลกนี้หรือประเทศต่างๆได้อนุญาตให้เล่นการพนันได้และรัฐสามารถหารายได้จากการเล่นพนันไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีมาเลเซียฮ่องกงสิงคโปร์มาเก๊ากัมพูชาหรือทางฝั่งยุโรปมอนติคาโลคานเวกัสและลอนดอน สำหรับสังคมไทยนั้นเป็นที่ถกเถียงกันว่าสมควรหรือไม่กับการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมายหรือบ่อนคาสิโนอย่างถูกกฎหมายซึ่งมีทั้งฝ่ายสนับสนุนนะครับและฝ่ายคัดค้านซึ่งต่างฝ่ายต่างก็หาข้อสนับสนุนความคิดเห็นของตนโดยฝ่ายสนับสนุนก็จะอ้างว่าเป็นเรื่องของรายได้ที่ประเทศจะได้รับและลดการสูญเสียเงินตราออกนอกประเทศ จากนักพนันชาวไทยนะครับที่ชอบออกไปเล่นการพนันในต่างประเทศ และลดอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ในการปราบปรามผู้เล่นการพนันและงบประมาณเพื่อใช้ในการปราบปราม บ่อนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ รวมถึงสามารถควบคุมการทุจริตของเจ้าหน้าที่และผู้มีอิทธิพลได้และจะทำให้การลักลอบการเล่นการพนันลดลง ดังนั้นนะครับเราควรศึกษาเรื่องผลกระทบการเปิดบ่อนการพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศไทยให้ครบทุกมิติ ในต่างประเทศนะครับและอีกหลายประเทศหน่วยงานที่ควบคุมหรือกำกับดูแลธุรกิจการพนันจะจัดตั้งในรูปแบบของคณะกรรมการที่ประกอบด้วยผู้แทนหน่วยงานต่างๆรวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องทั้งด้านธุรกิจการพนันสังคมเศรษฐศาสตร์และกฎหมายโดยมีอำนาจหน้าที่ในการกำหนดทิศทางนโยบายเกี่ยวกับการกำกับหรือควบคุมธุรกิจการพนันในประเทศไม่ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐหรือข้าราชการเพียงเท่านั้นที่ดูแลเพียงลำพังนะครับ อีกทั้งหน่วยงานที่กำกับดูแลเหล่านี้มักจะคำนึงถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมจากการอนุญาตให้มีการพนันถูกกฎหมายในพื้นที่ต่างๆเช่นการจัดให้มีศูนย์คำปรึกษาให้คำปรึกษาผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการพนันทั้งผู้เล่นหรือนักพนันและคนรอบข้างที่จะได้ผลกระทบ ยังมีสถานบริการสาธารณสุขหรือสถานพยาบาลที่บำบัดดูแลผู้มีปัญหาติดการพนันอีกด้วยรวมทั้งยังมีกฎหมายหรือพรบที่กำกับดูแลธุรกิจคาสิโนแบบถูกกฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ การจะศึกษากันอย่างครบทุกด้านเนี่ยก็ควรประกอบไปด้วยผู้แทนจากภาครัฐด้านสังคมเศรษฐศาสตร์กฎหมายและผู้เชี่ยวชาญด้านการพนันเพื่อให้ครอบคลุมทุกองค์ความรู้ในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งบ่อนพนัน ให้ผู้แทนจากภาครัฐศึกษาและวางมาตรการที่เกี่ยวข้องกับสังคมนะครับโดยออกมาตรการและจัดระเบียบเพื่อควบคุมผลกระทบในด้านลบให้น้อยที่สุดแต่ก็ต้องมองในทางกลับกันนะครับการเติบโตของธุรกิจ คาสิโนเนี่ยเปรียบเสมือนดาบสองคมเช่นกันการนำพาในเชิงบวกคือมีรายได้เพิ่มขึ้นสวัสดิการสังคมดีขึ้นตามมาด้วยการ และตามมาด้วยการนำพาในเชิงลบนะครับคือราคาสินค้าก็อาจจะสูงขึ้นมีอาชญากรรมเพิ่มขึ้นและมลพิษทางสังคมที่เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน การตั้งคณะกรรมการวิสามัญนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้สนับสนุนหรือคัดค้านแนวคิดการเปิดคาสิโนในประเทศไทยนะฮะ แต่เพื่อทำเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ใหม่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมคาสิโน และปรึกษาศึกษารูปแบบการจัดตั้งคาสิโนในประเทศไทย อุตสาหกรรมทั่วโลกมีแนวโน้มเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆแต่ละประเทศ ก็มีการจัดการที่มีประสิทธิภาพแตกต่างกันไป เป็นโอกาสที่ดีที่จะมีการศึกษาเรื่องนี้เพราะจะช่วยให้ประเทศไทยเข้าใจถึงผลดีผลเสียและความพร้อมที่จะจัดตั้งว่าเหมาะสมหรือไม่จากทุกภาคส่วนนะครับ แต่คำถามของคำถามที่สำคัญก็คือความมั่งคั่งนี้เนี่ยเม็ดเงินมันจะไปถึงประชาชนได้จริงหรือไม่ที่จะบอกว่าทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนั้นดีขึ้นสำหรับใครหรือดีเฉพาะคนบางกลุ่มเท่านั้น นี่คือคำถามที่จะต้องตอบคำถามให้ได้ขอบคุณครับ